หลวงปู่วัดปากน้ำสอนอะไร ตอนที่50เรื่องพุทธโอวาท หรือชื่อหนึ่งก็คือธรรม 5 ก่อเกิดสุข พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ได้เทศสอนไว้เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2497 เนี่ยหลวงปู่ท่านก็เทศสอนความว่าเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงประทาน พระเทศนาเนี้ยแก่บริษัททั้งสี่ เพื่อเป็นตัวอย่างอันดีแก่ประชุมชนในยุคนั้น จนถึงปัจจุบันนี้เลย ว่าพระเจ้าท่านพระหลานท่านดำเนินมาอย่างไร ทำชีวิตอย่างไรจึงจะได้รับความสุขอย่างยิ่ง เนี่ยห้าอย่างนี้ทำให้เกิดสุข นะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนี่ย ของเรา ถ้าเรานึกๆนะอ้าวทำอะไรให้มีสุขมันก็จะคิดนะ ไปช้อปปิ้ง ไปกินหมูปิ้ง ไป อะไรดี เนื้อย่างเกาหลี ไป ซื้อเสื้อผ้าลดราคา ใช้ไม่ใช้ไม่รู้รู้แต่ว่าถ้ามันลดราคาต้องซื้อ อย่างเงี้ยเนาะ มาดูซินะความสุขของเรา ที่เราว่ามีนะมาดูว่าห้าอย่างที่ก่อเกิดสุขของพระเจ้าเนี่ยตรงกับเราสักข้อไหม ความไม่เบียดเบียนเป็นสุขในโลก ความสำรวมระวังในสัตว์มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเป็นเหตุให้รักษา ความปราศจากความกำหนัดยินดีเป็นสุขในโลก ความล่วงเสียซึ่งกาม ความนำเสียซึ่งอสมิมานะ นี้เป็นสุขอย่างยิ่ง ในหลวงปู่ก็ขยายความนะฮะหนึ่งความไม่เบียดเบียนเป็นสุขในโลก แต่ตัวเราอ่ะก็ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองด้วย ไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ตนก็เป็นสุข คนอื่นที่ไม่ถูกเบียดเบียนก็เป็นสุข เขาไม่เบียดเบียน เราไม่เบียดเบียนเขาเขาก็ไม่มาเบียดเบียนเราแม้เราก็เป็นสุข ก็ไม่มีทุกข์ในโลก ในโลกคือหมู่สัตว์ที่ไปเกิดมาเกิด อาศัยขันธ์ห้าอยู่เนี่ย โอกาสโลกก็ดินน้ำลมไฟ วิญญาณอากาศ ขันธโลกก็รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ขันธ์ห้าร่างกายเหล่านี้เนี่ย ในโลกโดยทั่วไปก็กำลังเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เดิมก็เริ่มต้นจากเบียดเบียนตนเองแหละ แล้วก็เบียดเบียนคนที่อื่นคนที่สองคือคนอื่นต่อมาเรื่อยๆเลย เนี่ยเบียดเบียนตัวเอง เบียดเบียนตัวเองเป็นยังไงบ้างฮะ เช่นคิดไปร้ายคิดไปดี ก็เบียดเบียนตัวเองละ ทำร้ายตัวเองขี้เกียจก็ทำร้ายตัวเองนะ กินมากไปก็ทำร้ายตัวเองนะเบียดเบียนตัวเอง นะทรมานร่างกายไหมนะมีโรครุมเร้าต่างๆนานา นะเบียดเบียนตัวเอง นะเบียดเบียนผู้อื่นก็ตบตีกันบ้างอยู่ร่วมกันไม่ได้ด่าว่ากันบ้าง บิดามารดาแนะนำก็เอาไม่อยู่เงี้ยก็ต้องทุกข์อีกตะโกนก็เป็นทุกข์ เพราะความเบียดเบียนนี่แหละ ความเบียดเบียนก็ขยายต่อไปเป็นประเทศเลยนะ พากันทุกข์ยากเดือดร้อนเช่นสงครามโลกทั้งสองครั้ง หลวงปู่ท่านก็เกิดทันเจอนะพบ สงครามโลกที่สองสองครั้งเลยอ่ะ สงครามโลกที่หนึ่งเกิดพ.ศ. 2457นะหลวงปู่ท่านเกิด2427นะ สงครามโลกที่สองก็เกิด2482นะหลวงปู่ก็ยังไม่สิ้นหลวงปู่ท่านสิ้น2502นะนั่นหลวงปู่ท่านทันทั้งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเลย เนี่ยจะเห็นว่าการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ย เกิดขึ้นได้เพราะว่าความไม่เบียดเบียนกัน ประเทศหนึ่งไม่เบียดเบียนกันประเทศนั้นก็เจริญ ไม่ต้องมีตำรวจเลยนะไม่ต้องมีศาลไม่ต้องมีตุลาการ ถ้าจะเป็นอย่างนั้นได้ต้อง อาศัยพระพุทธศาสนาแท้ๆเลย นะเชื่อพุทธศาสนาอย่างนี้นะทำแบบนี้ปุ๊บนะ ไม่ต้องมีเลยตำรวจเอ่ยทหารเอ่ยอัยการศาลคุก ผู้เฝ้าต่างๆนานาไม่ต้องมีเลย กุงจนกุงแจไม่ต้องมาห้อยนะบางคนห้อยกุญแจโอ้โหน่าสงสารนะบางที10 ดอก20 ดอกบางทีเป็นพวงต่างหาก3 พวง4 พวงซ่อนตรงนั้นซ่อนตรงนี้อีกต่างหากนะ ก็เพราะแบบนี้แหละมันเบียดเบียนกันและกันนะ ถ้าไม่มีการเบียดเบียนปุ๊บไม่ต้องมีเลย นะพระเจ้าท่านบัติขึ้นนะโลกก็ร่มเย็นแบบนี้เพราะว่าสอนให้คนไม่เบียดเบียนกันและกัน สองก็ให้สำรวมระวังในสัตว์ ก็ทำให้มีความสุข หลวงปู่ก็ยกตัวอย่างว่าสมัยโลกเกิดใหม่ๆอยู่เนี่ย เป็นพรหมใช่ไหมก็ลงมากินง้วนดิน ต่อมาก็กลายเป็นมนุษย์กลายเป็นหยาบแล้วอะ พอเป็นมนุษย์ปุ๊บก็มีมนุษย์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอมีมากขึ้นมากขึ้นก็เบียดเบียนกันนะด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ประหัตประหารกัน ผู้มีปัญญาก็ต้องมาแก้ไขไม่ให้เบียดเบียนกัน ถึงเวลาปุ๊บก็มาเบียดเบียนกันใหม่แล้ว ก็วนเวียนแบบนี้ไปฮะ เบียดเบียนกันก็เช่นนะเบียดเบียนด้วยการแย่งชิงอาหาร ฉกชิงข้าวของ หลอกลวงกัน ประทุษร้ายลูกเมียคนอื่น พูดปดหลอกลวงกัน แล้วก็บริโภคสุราเป็นต้นอย่างนี้ ในหลวงปู่ท่านบอกว่าหมดทั้งสากลโลกหมดประเทศไทย หมดประเทศอเมริกา หมดประเทศอังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีญี่ปุ่นจีนรัสเซีย ถ้ามีศีลห้าพร้อมๆกันเสีย โลกก็ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขทันใดทีเดียว หลวงปู่ท่านบอกว่าถ้าโลกใบนี้มีศีลห้าก็มีความสุขเลย แต่พี่อ่านนี้ ทึ่งหลวงปู่อย่างหนึ่งนะ ทึ่งไหมอ่ะ คือทึ่งว่า เนี่ยท่านเทศเมื่อ2497นู่นนะ ท่านยังสามารถพูดชื่อประเทศตั้งหลายประเทศอ่ะ พูดชื่อได้อ่ะ นะถ้าคนทั่วไปก็ไม่เคยรู้หรอกประเทศอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ย แต่ท่านพูดใช่ไหมดูสิ หมดทั้งสากลโลกหมดประเทศไทยหมดประเทศอเมริกา หมดประเทศอังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีญี่ปุ่นจีนรัสเซีย โอ้โห ถ้าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมหาอำนาจทั้งนั้นเลย ยกเว้นไทยนะ แต่ต่อไปไม่แน่ ถ้าเราเผยแผ่ธรรมะไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ เป็นมหาอำนาจทางคุณธรรมเลย ถ้าจริงนะ อเมริกาเอ่ยประเทศใหญ่ๆเอ่ยก็บอกนะเขาประสบความสำเร็จในการพัฒนาประเทศทุกด้านเลย แต่ยกเว้นเรื่องศีลธรรม เขาพัฒนาไม่ได้สอบตก อันนี้เขายอมรับเองนะ ไหมทำไมเขายังเดือดร้อนยังเบียดเบียนกันอยู่เยอะแยะมากมายเลย ดังนั้นประเด็นต่อไปนะเขาจะเล็งเห็นเลยว่า พุทธศาสนานี่แหละ จะเป็นศาสนาที่ทำความสุขให้แก่เขาได้อย่างแท้จริง และจริงนะ10 กว่าปีก่อนนะ พี่ไปอเมริกานะ เดินเดินอยู่ ตอนนั้น World Trade เพิ่งโดนถล่มไป ปีเดียวอะ ที่เขาจี้เครื่องบินหรือขับเครื่องบินไปนะแล้วก็ไปชนตึก World Trade อะ พังเลย แล้วก็เขาก็ว่าเป็นคนอีกศาสนาหนึ่งเงี้ย เดินเดินอยู่พวกฝรั่งก็เดินมาหาหลวงพี่มาคุยกับหลวงพี่ แปลกเป็นงี้ประจำนะ ไปประเทศไหนก็ตามทีเนี่ยมีพระบางทีเดินไป3 รูป4 รูป5 รูป เดินไปนะ พวกฝรั่งอะไรพวกนี้ต่างชาติพวกนี้มักจะเดินมาหาหลวงพี่ ไม่รู้ทำไมมีเสน่ห์อะไรขนาดนั้น อย่าว่าเนี่ยคนไทยหลงเสน่ห์เลยนะโอ้โห ฝรั่งต่างชาติยังหลงเสน่ห์นะ ทุกทีนะตอนแรกก็ไม่คิดอะไรนะ แต่มาคิดตอนหลังไงเอ๊ะแปลกแล้วก็เดินไป4-5 รูปแบบนี้นะ ชอบเดินเดินมาหาหลวงพี่มาคุยกับหลวงพี่ แล้วก็ไม่ใช่ว่าหลวงพี่พูดเป็นซะเมื่อไหร่ เราก็งูปลาปลาว่ากันไปฮะ อาศัยมือเราก็มีขาเราก็มีกลัวอะไรฮะ แล้วก็ body action บ้าง <laughs> ว่ากันไปฮะ ทีนี้ตอนนั้นเดินที่ อเมริกาใช่ไหมฮะ ไปสอนสมาธิอ่ะไปสอนเสร็จปุ๊บก็พาไป ดูอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ย ก็มีฝรั่งเดินมา เขาก็ถาม ว่าศาสนาคุณ สอนให้ฆ่าไหม เขาถามแค่นี้นะ ศาสนาคุณสอนให้ฆ่าไหม พี่ก็ตอบว่าไม่ โอ้ยตอบง่ายฮะ เขาพูดว่า ศาสนาคุณดีแล้วก็จบบทสนทนานี้เดินไปเลยฮะ แค่เขารู้ว่าพุทธศาสนาเราเนี่ย สอนให้ไม่ฆ่าแค่รู้แค่ข้อเดียวนะเขายังชมว่าเราเป็นศาสนาที่ดีเลย ถ้าเกิดเขารู้นะว่าโอ้โหพระต้องรักษาตั้ง227ข้อนะ น่าดูจะดี227เท่าเลยอย่างเงี้ย หรือมีความดีมีคุณธรรมอีกมากมายมีธรรมะอย่างน้อยก็ 84,000 พระธรรมขันธ์นะโอ้โห 84,000 ดี เยอะแยะมากมายนะขยายความออกไปอีกนับไปทั่วเลยนะ เขาจะรู้ว่าพุทธศาสนาเราดีขนาดไหนไหม ฉะนั้นเราเนี่ยดีจริงๆเลย นะแค่ไม่ฆ่าอย่างเดียว ในหลวงปู่ท่านบอกว่ามนุษย์จึงต้องมีศีลห้าไอ้ที่ให้สำรวมระวังในสัตว์เนี่ยก็คือพูดง่ายมีศีลห้านั่นเอง คำว่าสำรวมระวังในสัตว์เนี่ย คือมีศีลห้า คือไม่ฆ่าไม่ลักขโมยไม่พูดผิดในกามไม่พูดปดหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดไม่ดื่มสุราเมรัย ห้าข้อ โลกก็ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขทันที เนี่ยไม่ต้องมีปลาใหญ่กินปลาเล็กคือการเบียดเบียนกันนะ สุขหมดเลยทั้งมนุษย์สุขทั้งสัตว์เลย เพราะความสำรวมไม่เบียดเบียนในสัตว์ก็คือมีศีลห้านี้นั่นเองฮะ ข้อที่สามคือ ความปราศจากความกำหนัดยินดีเป็นสุขในโลก นะวิธีทำให้ความสุขเกิดขึ้นมาในข้อที่สามนะคือปราศจากความกำหนัดยินดีเป็นสุขในโลก ถ้าเข้าถึงกายธรรมพุทธภูก็จะปราศจากความกำหนัดยินดีเลย อย่างแท้จริงเลย แต่พอจิตหลุดจากธรรมกายก็กำหนัดยินดีอีก ก็ต้องเข้าถึง ละเอียดต่อไปนะเข้าถึงกายธรรมพระโสดา กายธรรมพระสกิทาคา กายธรรมพระนาคา กายธรรมพระอรหันต์ ต้องก็ถึงแบบนี้ไปฮะ เพราะถ้าเกิดไม่ถึงกายธรรมอรหันต์มันจะมีกิเลสอยู่ไง ต้องมาถึงกายธรรมอรหันต์ ก็ทำให้ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้งแปด โลกธรรมทั้งแปดนี้มากระทบก็ไม่ขยื่นเลยใจเนี่ยเป็นสุขแท้ๆเลย พ้นจากกิเลสและกิเลสไม่หลงเหลือเลย มันต้องปราศจากความกำหนัดยินดีแล้วก็มุ่งไปสู่พระนิพพานนั้นเลยฮะเข้าสู่กายธรรมอรหันต์ ข้อที่สี่คือ ความก้าวล่วงเสียได้ซึ่งกามเป็นสุขในโลก ก็คือพ้นจากปปัญจธรรม ธรรมที่ทำให้สัตว์เนิ่นช้า ได้แก่ตัณหา ความทะยานอยากเนี่ย ทิฏฐิความเห็นผิดแล้วก็สามก็มานะความถือตัวเนี่ย นะตัณหาทิฏฐิมานะสามอย่างเรียกว่าปปัญจธรรมธรรมที่ทำให้เป็นเครื่องเนิ่นช้า ไปปฏิพานช้าเพราะว่าสามตัวนี้แหละสามอย่างนี้แหละ นะเช่นได้เห็นรูปสวยๆฟังเสียงเพราะๆกลิ่นหอมๆรสอร่อยๆสัมผัสถูกต้องถูกใจเนี่ยนะ นั่นเป็นตัวกามเรียกว่าพัสดุกาม ถ้าความยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั้นเรียกกิเลสกาม นะความยินดีเป็นกิเลสกาม ถ้ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั้นเป็นพัสดุกามปปัญจธรรมก็เป็นธรรมที่ทำให้สัตว์เนิ่นช้า ทำให้ไม่มีเวลาให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนา เพราะว่าไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นไปตัณหาความพยายาม อยากแท้ๆถึงแย่ถึงทุกวันนี้ มีทิฏฐิมีมานะความถือตัวนะไหมทำให้ลำบาก ก็เลยทำให้ถอนไม่ออกวางไม่ได้ ก้าวไม่พ้น จมอยู่ในความทุกข์ ห่างไกลความสุข ทำให้เดือดร้อนทำให้ทุรนทุรายเดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้ ในกามภพรูปภพอรูปภพต่างก็ไม่พ้นจากความกำหนัดยินดีนี้ กามภพก็ได้แก่มนุษย์โลกก็หลงในรูปในรสกลิ่นเสียงสัมผัสแกะไม่ออกเลย สวรรค์หกชั้นก็ยังติดอยู่เพราะละเอียดยิ่งขึ้น บางทีก็ติดจนถอนไม่ออกเลยอย่างที่ว่าไว้สวรรค์ก็ยิ่งละเอียดมากขึ้นนะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสละเอียดขึ้นมันก็ชวนติดใจอยู่ออก รูปภพก็ติดอยู่ในรูปฌาน สุขมากเลยฮะใจก็ไปจดอยู่กับรูปฌานนั้นนะ หลวงปู่ยกตัวอย่างว่ามีกษัตริย์พระองค์หนึ่งได้ปฐมฌาน ฝึกสมาธิจนได้ปฐมฌานเป็นกษัตริย์นะโอ้ไม่ธรรมดาเลย แล้วก็สละราชสมบัติไปเป็นฤาษี ยกสมบัติให้ราชโอรสขึ้นครองราชย์แทนนะ พอพระโอรสครองราชย์ครองมาครองไปปกครองประเทศเอาไม่อยู่ เนี่ยเดือดร้อนกันเยอะแยะมากมายเลย พระโอรสก็เลยมาเชิญ กษัตริย์ที่บวชอะ เสด็จพ่อที่บวชอยู่ บวชเป็นฤาษี พระฤาษีก็ไม่ยอมกลับเพราะบอกว่าเข้าฌานนี้มันเลิศกว่าสมบัติพระราชานัก จะไปเป็นพระราชาทำไม ไม่เอา นะทิ้งสมบัตินะแม้สมบัติพระราชาบ้านเมืองต่างๆไม่เอาเลยดูนะ สมบัติซะขนาดนั้นนะ บันดาลความสุขไปทุกอย่างนั้นลองดูเรามีสมบัติขนาดนั้นอยากได้อะไรได้หมดเลย อยากให้คนเยอะแยะมากมายเอาใจได้ทุกอย่าง ได้ทุกสิ่งปรารถนา แต่ก็ยังสู้สุขจากฌานไม่ได้ สุขจากการเข้าถึงรูปฌานตรงนี้ อรูปภพก็ยังไม่พ้นความยินหนัดยินดีฮะก็ยังยินดีในอรูปปราคะคือยินดีในอรูปฌานอยู่ ก็ติดในอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา ยังฟุ้งซ่านยังไม่รู้จริงยังสงสัยติดอยู่นะ หลวงปู่ท่านบอกว่าที่วัดปากน้ำนี้นะมีธรรมกายสูงกว่าฌานนั่นอีกโอ้ยนั่นสู้ไม่ได้ ไกลกว่าฌานนั่นอีก ธรรมกายนี่สูงกว่าฌาน เขามีธรรมกายกัน เขามีความกำหนัดยินดีเวลาใดแพบเข้าธรรมกายไป ความกำหนัดยินดีทำอะไรไม่ได้เลย ล้อมันเล่นเสียก็ได้ มันทำอะไรไม่ได้ที่เราเป็นผู้ครองเรือนนะ ความกำหนัดยินดีมันบังคับเหมือนกับเด็กๆตามใจชอบมัน จะทำอะไร ก็ทำตามใจชอบของมัน เราเข้าธรรมกายเสีย ไม่ออกจากธรรมกาย ความกำหนัดยินดีที่มันบังคับนั่นหายแวบไปเลยเหมือนไฟจุ่มน้ำพอมีไฟแล้วจุ่มน้ำปุ๊บดับเลยพอเข้ากลางธรรมกายปุ๊บดับเลย การมาพบรูปภพอรูปภพเหล่านี้ยังไม่พ้นความกำหนัดยินดี ยังยินดีในรูปฌานอรูปฌานอยู่เนี่ย เมื่อเขาถึงธรรมกายเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆจนถึงกายธรรมอรหัตกายที่18เนี่ยจึงถึงวิราคธรรม ก้าวล่วงพ้นซึ่งกามได้ เพื่อต้องเข้าถึงกายธรรมอรหัตนู้นเลยหมดกิเลสไป นะเหตุให้เกิดสุขข้อที่5คือนำเสียซึ่งอสมิมานะ ก็คือ หมดความถือตัวไปถ้าหมดความถือตัวเมื่อไหร่ก็มีสุขเมื่อนั้นแหละอสมิมานะอสมิก็แปลว่ามีอยู่ คนนี้มีอสมิมานะก็คือคนที่คิดว่า เรามีอยู่มีชื่อเสียงมีอะไรต่างๆนานาอยู่ถือเนื้อถือตัวอยู่เรามีความสามารถเรามีอิทธิพลเรามีกำลังเหนือเขาอยู่ ถือตัว พอถือตัวเป็นไงมันก็เลย มีทิฏฐิมานะเหล่านี้ ใช่ไหมสมมติเราไปคุยคนนึงเนี่ยแล้วเราไม่คุยด้วยเขาจนกว่าเรา แต่เรามีอสมิมานะเนี่ยมีความถือตัวเนี่ยก็จนกว่าเราหรือเขามาสอนเรามาแนะนำเรานะว่าพี่ๆตรงนี้เนี่ยนั่งตรงนี้ไม่ได้ต้องไปนั่งตรงโน้นอะไรอย่างเนี้ยเราถือตัวนะว่าเอ้ามาบอกฉันได้ยังไงเนี่ยเธอเป็นเด็กกว่าเธออายุน้อยกว่าเธอจนกว่าฉันเธอสวยน้อยกว่าฉันเธอยศต่ำกว่าฉันเธอการศึกษาน้อยกว่าฉันเธอความสูงต่ำกว่าฉัน เอามาทุกอย่างเลยฮะ นี่แหละคือความถือตัว แล้วพอเราจะถือตัวมันถือได้ทุกเรื่องอ่ะถือได้หมดเลยฮะ พอถอนความถือตัวมันสุขได้เลยนะ มันสุขเลยฮะ นะคนถือตัวหลวงปู่ก็บอกว่าเชิดตัวทีเดียวนะ แต่สมิมานะทำให้โลกเดือดร้อนเลย ทำให้ไม่รู้สึกกลัวใครทั้งโลกอยู่ด้วยกันก็จะทะเลาะกันไปตลอดเลยเพราะถือว่าเราเป็นหนึ่งนะเราถือตัวอย่างเงี้ย โลกที่เดือดร้อนอยู่ก็เพราะอสมิมานะเหล่านี้ ไม่ยอมอยู่ใต้กัน จะชำแรกกันอยู่ท่าเดียวแหละ หญิง ก็ดีอยู่หมู่เดียวกัน ก็ชำแรกเหนือกันอยู่ร่ำไป ภิกษุสามเณรอุบาสกชำแรกเหนือกันอยู่ร่ำไป เพราะถือว่าเราก็คนหนึ่ง ในความถือตัวเนี่ยหลวงปู่ท่านบอกเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ท่านก็รู้ว่า อาสมิมานะนี่เป็นตัวสำคัญเลย จึงยกมาเป็นข้อหนึ่งใน ธรรมบทนี้เนี่ยว่าถอนอสมิมานะให้ได้ หลวงปู่ท่านบอกต่อว่า ถ้าถอนได้นะถอนอสมิมานะได้เนี่ยถอนความถือตัวได้ หญิงก็เป็นเจ้าหญิง ชายก็เป็นเจ้าชาย ภิกษุก็เป็นเจ้าภิกษุเณรก็เป็นเจ้าเณร ถอนความถือตัวได้นะ หลวงปู่ท่านบอกต่อ เราต้องการความสุขนัก แต่เราหาความสุขในความทุกข์ หาความสุขเป็นอย่างไรล่ะ หาเงินให้มากๆเข้าแต่พอได้เงินมากเข้าเป็นอย่างไรล่ะ เดือดร้อนเป็นจ้าละวันทีเดียว ต้องรักษาเงินทองเหล่านั้น คือความหมายท่านคือหมายถึงว่าคนเราต้องการความสุขใช่ไหม ฉันก็เลยคิดผิดคิดอย่างเดียวคิดในมุมบางมุมเองนะว่ามีเงินเยอะๆสิมีความสุข หลวงปู่บอกว่ามีเงินเยอะๆแล้วเป็นไงล่ะ มันก็เดือดร้อนอีกแบบนึงไงก็คือต้องเดือดร้อนในการรักษาเงิน ถ้าว่าอยู่ในป่าในดอนเป็นอย่างไร หามาได้สักแสนสักล้าน มนุษย์มันก็รู้กันทีเดียว ก็คุมพวกพ้นค่าทีเดียว อ้าวเงินทองเป็นทุกข์เสียแล้ว คือตอนแรกคิดว่ามีเงินมีทองจะเป็นตัวสุขไง ที่ได้พอมีเงินเยอะๆเป็นไงเขารู้ก็มาปล้นมาฆ่าเรา ให้เงินทองมันกลายเป็นตัวทุกข์ซะแล้วทำให้เราทุกข์ซะแล้ว หลวงปู่ท่านบอกต่ออ้าวยกแผ่นดินให้ปกครองเสียทีเดียว เดี๋ยวนี้มันขึ้นนั่งบนหลังราชสีห์แล้วจะลงมันก็กัดตาย ก็จำเป็นต้องขี่มันไปอย่างนี้เอง นั่นเหตุเป็นที่ตั้งของความทุกข์ทางนั้น ก็คือหมายถึงว่ายศตำแหน่งต่างๆนานาเนี่ยแรกๆก็ดูหอมหวานใช่ไหมดูว่าน่ามีพอมีปุ๊บเป็นไงเนี่ยมันก็นำความเดือดร้อนมาให้เยอะมากมายเลยบางทีจะลงก็ลงยังไม่ได้ ยังลงไม่สวย เดี๋ยวศพจะไม่สวย นะต้องรอดีๆก่อนนะมันขี่ราชสีห์เนี่ยสีโซลงมามันตะปกตายนะมันต้องรอจังหวะดีๆก่อนถึงจะลงได้ นั่นแหละหลวงปู่ยกตัวอย่างเลยว่าพระสิทธัตถะราชกุมารเห็นไหมสละราชสมบัตินะมีทุกอย่างเลยพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสละหมดเลย สละตัวนั้นแหละจึงเป็นพุทธเจ้าได้พบตัวยอดสุข เพราะว่าประกอบธรรมทั้ง5ข้อนี้ นะธรรม5ข้อคือ1ไม่เบียดเบียนเป็นสุขในโลก2มีศีล เป็นสุขในโลก3ปราศจากความกำหนัดยินดีมีสุขในโลก4ก้าวล่วงซึ่งกามเป็นสุขในโลก5ละมานะความถือตัวได้เป็นสุขในโลก นะเรามี5ข้อนี้ได้เมื่อไหร่แล้วก็เมื่อนั้นสุขได้ทันทีเลย นะสุขง่ายๆมี5ข้อนี้สุขได้เลย เขายังไม่ลดราคา เราก็สุขได้ใช่ไหมสุขได้ทันทีจาก5ข้อนี้เลย นะใครจะเป็นอะไรยังไงใครจะว่าเราต่างๆนานากันแนะกันแหนเราก็สุขได้ ถ้าเรามี5ข้อนี้ อยู่ป่าอยู่ดอยอยู่เขาอยู่ตรงไหนๆสุขได้ตลอดเวลาเลย การมีสุขอย่างนี้ดีเลิศประเสริฐศรีแน่นอน ฉะนั้นให้ ทำ5ข้อนี้ดีจะมีความสุข โดยจำ5ข้อนี้ไม่ได้ก็ หยุดเป็นตัวสำเร็จนะทำหยุดทำนิ่งต่อไปก็สุขสำเร็จไปเองนะฮะ